สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟซื้อตั๋วที่นี่นะคะ ไปวงเวียนใหญ่นะคะ รถไฟยังไม่มา เราจะไปวงเวียนใหญ่กันนะคะ ไปเที่ยววงเวียนใหญ่ รถมายังเอ่ย อุ้ยช่วงจังหวะพอดีเลย นี่นะคะ รถไฟกำลังจะออกนะคะ นี่นะจ๊ะ อันนี้รถไฟกำลังจะมานะคะ ต้องอยู่ไกลๆนะคะ จังหวะพอดีเลย รถไฟมาจาก วงเวียนใหญ่ค่ะ คนก็ลงนะคะ อ่านะคะ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีมหาชัยเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ สี่ สาม สี่ ศูนย์ ต้นทางจากสถานีมหาชัยปลายทางสถานีวงเวียนใหญ่ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอรับโดยสารได้ในชานชาลาที่หนึ่งขอบคุณค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ พามาเที่ยวค่ะ ขบวนรถไฟนะคะ
Attention please. The arriving train is the ordinary train number four three four oh from
ไปเที่ยววงเวียนใหญ่กันนะ คะ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีด้วยเวลาขบวนรถโดยสาร
ตรงนี้ก็จะมีขายกางเกง
เลขที่
ขายเสื้อผ้านะคะ
สี่ศูนย์ต้นทางจากสถานี
ขายทุกอย่าง
มหาชัย
นะคะ
ปลายทางสถานีวงเวียนใหญ่ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดนั่งขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
โอ้รถคนเยอะนะคะ คนเยอะ
Attention, please.
คนเยอะ
The ordinary train number four three four oh from Mahachai to Wongwian Yai will depart in two minutes.
จังหวะ พอดีเลยรถไฟมานะคะ
Passengers traveling on this train, please board immediately.
นะคะ
Thank you.
เราก็มาดูเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะคะ ผู้คนก็มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ อุ้ยเสื้อผ้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้นะคะ นี่นะคะ เราก็ทางรถไฟค่ะ ไปกลับลำ ไปกลับลำนะคะ เพื่อจะให้ขบวนใหม่มานะคะ แล้ว นี่เขาก็รอขบวนใหม่นะคะ ขบวนนี้ก็ไปแอบก่อนนะคะ ไปแอบ เราก็มาข้ามทางรถไฟกันจ้า ผู้คนเยอะแยะมาก คนเยอะนะคะเนี่ย ฝนก็จะตก มืดตื้อ นี่นะคะ ผู้คนเยอะแยะ มากมาย นี่นะคะ มีปูด้วยค่ะ อีปู นะคะ มีปูครีม มีผัก มีดอกไม้นะคะ รถเยอะมากเลยนะคะ ผลไม้สวยๆนะคะ ค่ะ อันนี้ลอดช่องวัดเจดนะคะ ของดังของวัดเจดนะคะลอดช่อง ลอดช่องนะจ๊ะ สลิมนะคะ ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ฝนจะตกนะคะ นี่ก็เป็นไก่นะคะ โลละนี่นะคะไก่ ไก่สวยมาก
แล้วมี พี่เปียแข่งกันสองคน ไม่น้อยกว่ายายชน
ค่ะก็พามาเที่ยวนะคะ พามาเที่ยวตลาดนะคะ ตลาดยามเช้าของมหาชัยนะคะ นี่นะคะ สวยลูกโป่ง สวยงามมาก ค่ะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ มีแต่ของน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ